ก็เป็น SCB Semiconductor นะครับที่ทาง SCB นำมาฝาก ครับ
ครับผมต้องบอกว่ากองทุนนี้นะครับมีธีมการลงทุนที่แคบกว่า SCB Global Digital หรือ SCB Digi เมื่อสักครู่
อืมครับ
นะครับเล็กน้อยครับเพราะเนี้ยเจาะจงไปเฉพาะเลยว่าเป็น
ครับ
ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Semiconductor เท่านั้นนะครับ Semiconductor ทั้ง
อื ม
chain
ครับ
นะครับ เมื่อสักครู่เดี๋ยวตอบถามย้อนกลับนิดนึงครับตรง SCB Digi นะครับมีเราตอนนี้กองภาษีเรามีเฉพาะตัวที่เป็น
ครับ
RMF นะครับยังไม่มี SSF
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
กลับมาที่ตัว Semiconductor นะครับเดี๋ยวขอไล่เรียงไปที่ทีละสไลด์นะครับ
ครับ
ตัวนี้ครับต้องบอกว่า เป็นกองทุน feeder fund เหมือนกันนะครับก็ลงทุนในกองทุนต่างประเทศเพียงกองทุนเดียวนะครับแล้วก็ เราลงใน ETF ที่ชื่อว่า VanEck Semiconductor UCITS ETF นะครับต้องบอกว่าจริงๆกองทุน
ครับ
รวมในเมืองไทยนะครับที่ลงทุนในกลุ่ม Semiconductor โดยเฉพาะนะครับก็มีหลายกองอยู่เหมือนกันนะครับแต่ของเราจะมีความแตกต่างจากกองทุนอื่นๆนะครับก็คือเราเลือกตัวที่เป็นตัว VanEck Semiconductor UCITS ETF ตัวนี้นะครับซึ่งมีการกระจายการลงทุนเนี่ยที่นอกเหนือจากแค่หุ้นสหรัฐอเมริกานะครับมีการลงทุนในเอเชียอย่างไต้หวัน หรือว่าเกาหลีพวกนี้ด้วยนะครับ
อืม ครับครับ
ก็ตัวกองทุนหลักนะครับเป็น ETF นะครับมีราคาซื้อขายทุกวันครับตัวที่เราเลือกเนี่ย เป็นตัวที่ หุ้น ETF ตัวนี้ครับกองทุน ETF ตัวนี้จดทะเบียนซื้อขายอยู่ในตลาดลอนดอนนะครับประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็สัดส่วนการลงทุนคือพอเป็น UCITS Fund เนี่ยครับน้ำหนักสูงสุดที่ลงทุนได้นะครับต่อตัวเนี่ยอยู่ที่ 10% นะครับกองทุนนี้มันลงทุนตามดัชนีนะครับที่ชื่อว่า MWIS US Listed Semiconductor 10% Cap ESG Index นะครับที่จะยาวนิดนึงนะครับก็คือว่าเป็นดัชนีที่ประกอบไปด้วย
ครับ
ธุรกิจที่ทำ หุ้นที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Semiconductor ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตหรืออยู่ใน supply chain ของ Semiconductor นะครับจำนวนประมาณ 25 ตัวนะครับดัชนีมีประกอบด้วย 25 ตัวนะครับ
โอ้25ตัว
ครับ
ครับ
ก็ค่อนข้าง
อืม
กระจุกนะครับเป็นดัชนีที่มีจำนวนหุ้นน้อยนะครับแล้วก็อยู่ในกองทุนนี้กองทุนนี้ก็จะเป็น
ครับ ครับ
sector fund นะครับมีความเสี่ยงอันดับ7นะครับหมวดอุตสาหกรรมที่เป็นเทคโนโลยีนะครับก็คือตัว
ครับ
semiconductor นะครับ เรามาดูที่จุดเด่นกันนะครับ อันนี้เป็น pure play ก็คือว่าถ้าท่านอยากได้กองทุนที่เน้น semiconductor เลยเนี่ยซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ว่าบางคนเนี่ยนะครับบางท่านเองเนี่ยเป้าหมายการลงทุนหรือระยะเวลาการลงทุนอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ
อืมครับ
ต้องบอกว่ากองทุน semiconductor นะครับสามารถเลือกลงทุนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาว นะครับสำหรับท่านที่ลงทุนระยะยาวเนี่ยนะครับต้องเรามองกันไกลๆยาวๆนะครับ semiconductor เป็นอย่างที่บอกว่าเป็น megatrend นะครับของเรื่องของมาตั้งแต่ดิจิทัลแล้วคำว่าดิจิทัลแล้วก็คำว่า AI นะครับพวกนี้เป็น megatrend ที่อยู่ระยะยาวแล้วไอ้ ตัวสนับสนุนด้านหลังเนี่ยหรือตัวจุดเริ่มต้นนะครับ ของเรื่องพวกนี้นะครับผู้ได้ประโยชน์เรื่องนี้ผู้ที่ทำให้เกิดขึ้นคือเซมิคอนดักเตอร์ นะครับตราบใดที่กระแสพวกนี้ยังคงอยู่เนี่ยเซมิคอนดักเตอร์จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์ถ้าท่านเชื่อในมุมมองแบบนี้
ครับ อืม
ในการลงทุนระยะยาวกับ megatrend แบบนี้เซมิคอนดักเตอร์สำหรับท่านสามารถเป็นการลงทุนระยะยาวได้
อืมครับก็เป็นเหมือน
นะครับ
Foundation เป็นเหมือน First Wave ที่เมื่อกี้เพิ่ง
ใช่
อธิบายไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับน้องเช็คทีนี้แต่ว่าสำหรับบางท่านเองที่มองว่ามองของอาจจะมีเป้าหมายการลงทุนแบบ
ครับ
trading นะครับหรือการทำกำไรระยะสั้นนะครับเซมิคอนดักเตอร์เป็นหนึ่งในกองทุนที่ท่านสามารถใช้เป็นอาวุธหรือเครื่องมือในระยะสั้นได้เช่นกัน
อืม ครับ
นะครับความน่าสนใจของกองทุนนี้ก็คือว่าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นที่ทราบดีเป็นหุ้นสไตล์ที่ high growth เนาะ มีความเติบโตสูงมากนะครับรายได้เติบโตหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ภายในแต่ละ quarter หรือแต่ละปีนะครับหรือแม้กระทั่งตัวกำไรเองก็ตามเนี่ยอัตราการเติบโตระดับที่2 digit เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
อืมครับ
แล้วก็ รวมถึงราคาด้วย ราคาบวกลบ2 digit ภายในแค่ระยะเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับหุ้นกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
มีความผันผวนสูงมากนะครับสำหรับเซมิคอนดักเตอร์
สูงมากครับ <chuckles>
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการทำกำไรระยะสั้นหรือเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยเซมิคอนดักเตอร์สามารถตอบโจทย์ท่านได้ถ้าท่านมีความเชี่ยวชาญนะครับในการ trading
ครับ
นะครับมองเซมิคอนดักเตอร์เป็นตัวทำกำไรระยะสั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นตอบโจทย์ทั้งสองท่าน ทั้งสองฝั่งนะครับ
ครับ
ถัดไปครับคือในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนะครับต้องบอกว่าอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะครับเป็นอย่างที่เราทราบดีนะครับเป็นหัวใจหลักเลยหัวใจสำคัญของแต่ละประเทศ ในแง่ของ มีความสำคัญนะครับเป็นทรัพย์สินทางปัญญาด้วยนะครับแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยสามารถซื้อขายกันได้ทั่วโลกนะครับผลิตในประเทศนู้นประเทศนี้นะครับทุกประเทศสามารถใช้ได้หมดนะครับทำให้
ครับ
มีเรียกว่าอะไรเป็นตัวสร้างรายได้ให้กับประเทศนั้นๆค่อนข้างมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลนะครับภาครัฐเนี่ยพยายามประคบประหงมและปกป้อง
อืม
นะครับรวมถึงสนับสนุนด้วยนะครับอย่างที่เราเห็นว่า
ครับ
trade war เกิดขึ้นนะครับ การที่อะไรนะ chip war เนี่ยนะครับก็คือ มีการปกป้อง ธุรกิจของตนเองจีนปกป้องชิปของตนเอง
ครับ ครับ
อเมริกาปกป้องชิปของประเทศตนเอง กีดกันทางการค้าใดๆเกิดขึ้นการขึ้นภาษีเกิดขึ้นระหว่างประเทศ
อืม
นี่แหละครับคือที่มาว่าทำไม
ครับ
ถึงต้องมาทำกับกลุ่มที่เป็นชิป advanced ชิประดับสูงนะครับอเมริกาเป็นห่วงเรื่องนี้นะครับก็เลยพยายามจะปกป้องเรื่องนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็น จุดที่จะมองว่าดีก็คือว่าเป็นภาครัฐให้ความสนใจกับอุตสาหกรรมนี้นะครับมีโอกาสรับการสนับสนุนขณะเดียวกันมันอาจจะมองเป็นความเสี่ยงได้ว่าอาจจะมีโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามนะครับหรือว่า คู่แข่งนะครับสามารถจะ ออกหรือว่ามาแข่งขันนะครับหรือว่ามีมาตรการอะไรที่มาโจมตีกระทบกับรายได้หรือว่าตัว Product หรือว่าตัวผลประกอบการได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการลงทุนที่มีความเสี่ยงก็ต้องระมัดระวังนิดนึง
ครับ
นะครับแต่ว่าถัดไปก็คือว่าอย่างที่บอกว่าในเมื่อเป็น sector ที่สำคัญนะครับโอกาสการเติบโตเนี่ย ก็ต้องมาดูว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แล้วก็เป็น megatrend ที่ยาวนานขนาดไหน ซึ่งจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราขึ้นมาให้เห็นก็คือว่ามีการ forecast ไปแล้วนะครับว่าการเติบโตทางด้าน demand และ supply เนี่ยนะครับคือ demand เริ่มจาก demand ก่อนเลยแล้ว supply ตามมา Semiconductor ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยมันเป็น cycle นะครับเป็นวัฏจักรนะครับว่าเมื่อไหร่ที่ชิปรุ่นใหม่ๆได้รับ เรียกว่าได้รับความนิยมเนี่ยมันก็จะเกิด cycle ของการผลิตชิปใน generation นั้นขึ้นมาล็อตใหญ่ๆเป็นช่วงๆแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ไม่มีเทคโนโลยีในอีกขั้นหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
processor หรือว่า semiconductor มันไม่ได้ข้าม gen เนี่ย ก็จะเกิดโรงงานการผลิตหรือว่าลายการผลิตที่อาจจะเงียบเหงา มันก็จะมองเป็น cycle ขึ้นลงได้
ครับ
นะครับในช่วงนี้เราเจออะไรเราเจอ generative AI Gen AI ขึ้นมานะครับต้องการชิปคุณภาพสูง NVIDIA คือผู้นำ นะครับในการออกแบบชิปแล้วก็ใส่ ตัว AI processor พวกนี้เข้าไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเราอยู่ในยุคที่เป็น semiconductor gen ใหม่ขึ้นมาละ 5G ยุคพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็น cycle รอบใหม่นะครับที่กลับมาฟื้นตัว demand ตอนนี้ในการรอต่อเข้าคิวผลิต นะครับผลิตกันแทบไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้คือ backlog ก็คือไปถึงอีกไกลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านอยากได้ตอนนี้คือท่านไม่สามารถเดินเข้าไปซื้อแม้ว่าคุณจะใช้เงินขนาดไหนก็ไม่สามารถรัดคิวเพื่อได้ของก่อน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือขาขึ้นของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับที่เกิดจาก demand จริง นะครับไม่ใช่เพียงราคาที่เห็นว่าชั่วคราวเท่านั้นนะครับเกิดจากการ real demand ของผู้ผลิต และก็ผู้ต้องการใช้งานเซมิคอนดักเตอร์จริงๆนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะเติบโตปีละประมาณ
ครับ
10% ใน 8 ปีข้างหน้า
ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวเลขที่ conservative แล้ว ก่อนที่จะเกิดขึ้นกับกระแส
อืมครับ
generative AI นะครับอันนี้ตอบอย่างไรได้บ้างนะครับเราคิดอย่างไรได้บ้างก็คือ ถ้ามองถึงต้องกลับไปดูงบประมาณนะกลับไปดูงบ นะครับผลประกอบการของอย่าง NVIDIA ก็ตามนะครับมันจะมีพวกตัวเลขยอดขายนะครับหรือว่ารายได้ที่เข้ามารวมถึงบางทีเขาจะมีการบอกว่าออเดอร์การสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับตัวนั้นจะเป็นตัวบอกได้ว่า 10% น้อยไปหรือเปล่านะครับ
ครับอย่างล่าสุดนะครับมีเกมจากจีนนะครับที่เป็นเกมของ Wukong นะครับที่บอกว่าขายดีมากเลยครับเขาบอกว่าภาพสวยกัน อันนี้ก็มันก็มากระตุ้นทำให้คนอยากซื้อพวก PlayStation เพิ่มอะครับมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ confirm ว่าพวก Semiconductor เนี่ยเป็นที่ต้องการมี demand จริงๆครับ
ครับผมดีเลยครับ ครับ โอเค มาต่อนิดนึงครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไป ขยายความเพิ่มนิดนึงว่าแล้วบริษัทพวกนี้ครับ บางท่านอาจจะเคยได้ยินว่า มันมีการแข่งขัน สูงหรือเปล่านะครับคือหรือว่าจะเป็นเจ้าเดียวเลยคือผู้ชนะเนี่ย winner takes all หรือเปล่านะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีความข้อได้เปรียบที่แตกต่างกันอยู่นะครับผู้ผลิตชิปมีหลายเจ้าก็จริง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทุกเจ้าจะเหมือนกัน
ครับ
มันจะมีเจ้าตลาดอยู่นะครับบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ชั้นนำเนี่ยก็จะมีข้อได้เปรียบ หรือเราว่า economic moat นะครับก็คือตัวที่เป็นเหมือนกับคูน้ำนี่มีเขาเรียกว่าข้อได้เปรียบทางการแข่งขันนะครับมี competitive advantage เหนือคู่แข่งอื่นลอกเลียนได้ยาก ยากที่คู่แข่งจะตามทันและต่อกรได้ นะครับกลุ่มนี้คือความน่าสนใจของกลุ่มผู้ผลิตที่เป็น
ครับ
leader ผู้ที่เป็น leader ในแต่ละ ธุรกิจของตนเองนะครับทำธุรกิจที่แตกต่างกันอย่าง ASML ซ้ายสุดนะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่มี market share ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับผลิตเครื่องอีกทีนึงผลิตเครื่องไอตัว X lithography นะครับตัวที่ใช้ผลิตชิปขนาดเล็ก3นาโนเมตรเนี่ย
ครับ
คือเขาไม่ได้ผลิตชิปโดยตรงนะครับเขาเป็นผู้ผลิตเครื่องออกแบบเครื่องผลิต EUV นี่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทที่จะผลิตเนี่ยนะครับอย่าง TSMC เนี่ยก็ต้องมาใช้เครื่องที่ออกแบบนะครับหรือว่าผลิตโดย ASML นะครับอะไรแบบนี้นะครับ ขณะที่อย่างบางตัวเนี่ยอย่าง Qualcomm ก็เป็นเจ้าของสิทธิบัตรนะครับพวกอุตสาหกรรมหรือว่าชิปในมือถือนะครับก็เนี่ยก็จะมีเรียกว่า
ครับ
มี ในเมื่อเขามีสิทธิบัตรอยู่ในมือตัวเองละยากที่คู่แข่งจะสามารถมาใช้
อืม
เทคโนโลยีเดียวกันได้หรือว่า ของของเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะผูกขาดในระยะหนึ่งนะครับ ขณะที่ถัดไปอย่างตัวอย่างอย่าง NVIDIA เองหรือ TSMC นะครับอันนี้เป็นผู้นำตลาดอยู่แล้ว NVIDIA ก็คือจะเป็นผู้นำทางด้านที่ คนอื่นเนี่ยนำคนอื่นไปไกลแล้วนะครับ ในแง่ที่จะผลิตซอฟต์แวร์ AI ขึ้นมานะครับเจ้าอื่นพยายามตามนะครับแต่ว่า
ครับ
AI NVIDIA มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งกว่าที่คู่แข่งจะตามทัน นะครับ อย่าง TSMC นะครับเป็นเจ้าตลาดของฝั่งไต้หวันนะครับก็คือเป็นเรื่องของขนาดการผลิตนะครับมีพลังการผลิตที่สูงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาได้ economy of scale ครับการที่ใครจะเข้ามาแข่งขันกับเขาเนี่ย
อืม ครับ
นะครับคุณต้องใช้เวลาอีกนานนะครับหรือว่าคุณต้องใช้เงินทุนอีกสูงมากนะครับที่สิ่งที่จะมาเทียบเคียงนะครับ สู้ราคากับ TSMC ได้นะครับ นี่คือความน่าสนใจของธุรกิจนี้นะครับว่า
อืม
เสือนอนกินหรือว่าผู้นำเนี่ยนะครับก็ ยากที่คู่แข่งจะมาสู้ได้นะครับ
ครับครับแต่ละบริษัทก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไป
แตกต่างกัน
ครับแล้วก็มีความสามารถในการแข่งขันด้วยแล้วพอร์ตการลงทุนในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
โอเคครับ ก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วกองทุนนี้ครับเรา ลงทุนตามดัชนีที่มีประมาณ25ตัวนะครับ25 16ตัวนะครับเพราะงั้นก็จะมีรายชื่อที่จริงๆแทบจะไม่หนีไปจากเรียกว่าเดือนหน้าออกมาดูก็คือหน้าหุ้นก็จะประมาณนี้แหละครับคือจำนวนหุ้นมันไม่ได้เปลี่ยนไป
ครับ ครับ
บ่อยๆนะครับแต่ว่าน้ำหนักสัดส่วนก็จะขึ้นตามราคาของการเคลื่อนไหวของราคานะครับ
อืมครับ
อย่างตัว Top 10 Holding ก็อย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นหลายๆชื่อนะครับบอกกลุ่มพวกนี้ หลายๆชื่อเป็นในหนึ่งใน Mag 7 นะครับไม่ว่าจะเป็น Nvidia ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ผลิตมีแค่ NVIDIA ที่อยู่ในกลุ่ม Mag 7 นะครับ
ครับ
Broadcom TSMC นะครับ ASML พวกนี้คือเป็นรายใหญ่นะครับผู้ผลิตในสาย supply chain นะครับของ ecosystem ทั้งหมดนะครับแล้วก็โดยรวมนะครับด้านใหญ่สังเกตด้านขวานะครับอย่างที่เรียนไปว่ามีกองทุนในตลาดนะครับที่บางเจ้าเนี่ยลงทุนใน กลุ่ม Semiconductor ที่อยู่ในสหรัฐมากกว่านี้นะครับหรือว่าเกือบจะทั้งหมดเป็นสหรัฐนะครับแต่ของเรามีการกระจายในประเทศอื่นๆด้วยนะครับอย่างเนเธอร์แลนด์เนี่ยคือเป็นหุ้น ASML นะครับ แล้วก็ตัวไต้หวันเนี่ยก็คือกลุ่มคือหุ้น TSMC นะครับคือน้ำหนักตรงนี้ก็จะมี บริษัทอื่นเข้ามาแจมบ้างนอกจากอเมริกานะครับ
อืมครับน้ำหนักนี่ที่ให้ Broadcom สูงที่สุด น้ำหนักนี่ให้ มีกฎเกณฑ์ยังไงนะครับ
จะต้องไปดูตาม index ตัว MVIS นะครับ US listed semiconductor นะครับจริงๆแล้วน้ำหนักของเขาคือจะ cap สูงสุดที่ 10% นะครับแต่ว่าจะมีการ
อืม
rebalance เนี่ยเป็นรอบผมจำไม่ได้ว่าเป็นรอบ3เดือนหรือ6เดือน นะครับแต่ว่าโดยที่เห็นเนี่ยครับจริงๆอย่างเช่น Broadcom เนี่ยราคา 11.5 เนี่ย เกิดขึ้นแค่ชั่วคราวนะครับก่อนที่จะถึงรอบ rebalance นะครับเขาก็จะมีการ rebalance กลับมาที่ระดับไม่เกิน 10% นะครับ
อืม
จริงๆเขาเรียกว่าคัดเลือกทั้งหมด25ตัวเนี่ยนะครับก็
ครับ
แล้วก็มีการให้น้ำหนักตามสัดส่วนครับแต่ผมยัง เดี๋ยวกลับมายืนยันอีกทีดีกว่าว่า
ครับ
วิธีการให้น้ำหนักของแต่ละตัวเป็นอย่างไรบ้างแต่ที่ตอบได้ชัดเจนคือว่า
อืม
cap น้ำหนักสูงสุดต่อตัวอยู่ที่ 10%
อืมครับครับ
นะครับ แต่ที่เห็นเกินก็คือว่าเป็นเรื่องของราคาชั่วคราวนะครับ
ครับ ที่เกิน11เอ๊ยถ้าเกินที่เกิน10%น่าจะเกิดจากที่ราคามันปรับตัว
ถูกต้อง
ขึ้นไหมครับแล้วเดี๋ยวเขาก็คงมา rebalance
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ ครับแล้วผล
คือราคาถ้า outperform ไปคือมันไม่ได้ทำทุกวันที่มีการ trim ขายออกมานะครับ
ครับ ครับครับ แล้วผลดำเนินงานย้อนหลังเป็นยังไงบ้างครับดีไหมครับ
โอเคมาดูผลการดำเนินงานครับอันนี้น่าจะพอเดากันได้นะครับว่า
ครับ
ราคาเซมิคอนดักเตอร์เป็นอย่างไรนะครับก็คือเป็นขาขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจ นะครับ1ปีที่ผ่านมานะครับ 43% นะครับอันนี้คือทั้งตัวกองทุนนะครับแล้วก็ Index เนี่ยเห็นว่าใกล้กันเนื่องจากว่าเป็นกองทุน ETF ที่ track index นะครับตัว MVIS ที่บอกไปนะครับด้านล่าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย return ที่เห็นก็คือ return ที่ใกล้เคียงกันครับ year to date เนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึง31กรกฎาคมนะครับอยู่ที่ 29% นะครับทำให้กองทุนเราเนี่ยก็คือ
ครับ
ทำผลตอบแทนได้ดีนะครับอยู่ในตัว top ของกองทุนรวมที่มีผลตอบแทนดีในปีนี้นะครับ
ครับโดดเด่นเลยครับเหมือนที่พี่เอก พูดเบื้องต้นเลยครับว่าตอนที่ปรับตัวลงมาแรงเนี่ยครับ มันก็ปรับตัวขึ้นแรงเหมือนกันครับเหมือนใช้เป็น Swing Trade ได้แล้วก็เป็นลงทุนระยะยาวได้ครับเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานมันค่อนข้างสนับสนุนครับ
ถูกเลยครับ ใช่ครับ
ครับ
อย่างที่น้องเช็คพูดก็คือว่าอย่าง1เดือนเนี่ยเราลบประมาณ 5% เอาจริงๆแล้ว แค่ไม่กี่วันก็ลบ 5% ได้แล้ว <laughs> ไม่ต้องถึง1เดือนนะครับสำหรับตัวเซมิคอนดักเตอร์เพราะฉะนั้นก็จะมีความเขาเรียกว่ากระจุกตัวนะครับใน
ครับ
sector เดียวด้วยนะครับแล้วก็นอกจากแค่ sector เดียวคือในธุรกิจประเภทเดียวกันทั้งหมดคือเซมิคอนดักเตอร์ครับเพราะฉะนั้นกองทุนนี้ก็คือถือว่ามีความเสี่ยงที่สูงกว่ากองทุน 2 ตัวแรกที่เราแนะนำไปคือ SCB LEQ แล้วก็ SCB Digi นะครับตัวนี้ก็จะ ต้องนักลงทุนต้องจัดพอร์ตการลงทุนดีๆนะครับ
ครับก็นี่ก็เป็นทั้งหมด3กองนะครับที่ทาง SCB นำมาฝากแล้วก็มีเรื่องของ Market Outlook ด้วยครับว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ต้องคำนึงถึงนะครับ ระยะสั้นและก็ระยะยาวสุดท้ายพี่เอกมีอะไรอยากจะฝาก ไว้ให้นักลงทุนก่อนไหมครับ
ครับผมก็สำหรับนักลงทุนทุกท่านนะครับอย่างที่วันนี้เราคุยกันมานะครับประมาณ2ชั่วโมงนะครับก็
<chuckles> ครับ
จริงๆ เรียกว่า ภาพการลงทุนโดยรวมนะครับเราเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยยังสามารถลงทุนได้นะครับและถ้าทุกท่านควร stay invest คือควรจะมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าให้ความสำคัญกับการจัดพอร์ตการลงทุนเพราะว่าความผันผวนยังคงอยู่กับเรานะครับถึงแม้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยแนวโน้ม มุมมองถึงแม้มุมมองเราเองเนี่ยเรายังมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะไม่ถดถอยนะครับแล้วก็เป็นแค่เพียงชะลอตัวนะครับ soft landing เท่านั้นนะครับแต่ต้องบอกว่า ในตลาดไม่ใช่มีแค่พวกเราเท่านั้นนะครับก็จะมีคนที่มองต่างนะครับว่าอาจจะมีคนที่ทั้งมองว่า
อืม
เศรษฐกิจสหรัฐถดถอยแน่ๆนะครับหรือว่าอีกเรื่องนึงก็คือการคาดการณ์ นะครับการคาดการณ์การลดดอกเบี้ยของเฟดที่ มีความแตกต่างกันตั้งแต่ต้นปีแล้วจริงๆตั้งแต่ปลายปีที่แล้วละว่าจะ cut เยอะ cut เร็ว cut มาก cut น้อยเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยมองไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นที่จะบ่งบอกคือว่าความผันผวนคงอยู่กับเราในทุกๆวันนะครับสิ่งที่นักลงทุนสามารถทำได้ในการจัดการความผันผวนเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือการจัดพอร์ตการลงทุนทำ asset allocation ท่านต้องมีการจัดพอร์ตลงทุนแต่ละสินทรัพย์นะครับด้วยน้ำหนักที่แล้วก็มีวินัยกับมันนะครับในการจัดพอร์ตครับขณะเดียวกันอันดับที่2ก็คือว่านอกจากการจัดสรร asset allocation แล้วนะครับท่านต้องเลือก character นะครับของกองทุนในแต่ละ asset class ของท่านด้วยนะครับอย่างที่ตัวที่เราแนะนำนะครับเป็นกองทุนหุ้นก็จริงครับตัว SCB LEQ แต่เป็นหุ้นทั่วโลกที่ character ของเขาไม่ได้เหมือนหุ้นทั่วโลกสไตล์ที่เป็น quality หรือ growth ล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความผันผวนเขาจะต่ำกว่านะครับท่านสามารถให้น้ำหนักกับกองทุนในส่วนนี้ได้มากกว่ากองทุนที่มีสไตล์ที่เป็น high growth หรือว่ามีความผันผวนสูงนะครับเพราะว่าตัวนี้ในระยะยาวมันพิสูจน์ว่าความผันผวนเนี่ยนะครับสามารถจัดการได้ดีครับดอดาวต่ำกว่าตลาดนะครับแล้วก็ขาขึ้นยังสามารถ capture ได้ระดับหนึ่งนะครับทำได้ดีนะครับขณะเดียวกัน ท่านเองเนี่ยในส่วนที่ไม่ใช่ core port นะครับท่านทำ satellite port เนี่ยหรือทำ tactical ในการที่จะหาผลตอบแทนส่วนเพิ่มหรือ alpha ได้จากการทำ tactical เนี่ยท่านสามารถเลือกลงทุนในกองทุนกลุ่มที่ท่านเชื่อว่าเป็น mega trend นะครับหรือว่ามี exposure ในเทรนด์ที่ท่านเชื่อว่ามันกำลังมาหรือว่าสร้างผลตอบแทนในระยะยาวได้อย่างดีนะครับยกตัวอย่างที่เราแนะนำมาในวันนี้ของ2ตัวก็คือ เทรนด์คำว่าดิจิทัลนะครับคือ SCB Digi นะครับ Global Digital เนี่ยนะครับก็คือเกาะกระแสกับ Digital Transformation ซึ่งกองทุนนี้เป็นกองทุนที่ ลงทุนได้มากกว่าแค่กลุ่ม tech อย่างเดียวนะครับสามารถลง sector อื่นก็ได้ขอให้ธุรกิจหรือหุ้นนั้นๆนะครับ มีการ adopt ใช้นะครับหรือว่ามีการ ได้ประโยชน์หรือว่าเกาะกระแสการทำ digital transformation เพราะฉะนั้น universe เขาจะกว้างนะครับแต่ว่าเป็นการคัดเลือกหุ้นที่เข้ากับธีมในอนาคต megatrend ได้ยาวๆ ขณะที่ตัวสุดท้ายที่เราเพิ่งแนะนำกันไปก็คือตัว semiconductor ก็จะเป็นธีมที่แคบลงนะครับสั้นก็คืออาจจะต้องระมัดระวังในแง่ของความผันผวนที่จะสูงกว่า 2 กองแรกนะครับอาจจะลดสัดส่วนการลงทุนในกองทุน semiconductor ลงให้เหลือน้อยกว่า 2 ตัวแรกนะครับแล้วก็อาจจะใช้ทำเป็นสำหรับท่านที่มองระยะสั้นทำ trading นะครับก็ต้องระมัดระวังคอยติดตามราคา ซึ่งกองทุนนี้สามารถติดตามราคาได้ทุกวันนะครับได้ตั้งแต่ตอนต้นทางที่เป็นตัว ETF นะครับหรือว่าจะเป็น Index ก็ได้นะครับ ตัว SMH นะครับสามารถไปคีย์หาดูราคาได้ทุกๆวัน ท่านสามารถทำ trading จากตัว โดยดูราคาของ Master Fund ประกอบกันได้นะครับหรือว่าท่านที่มองการลงทุนระยะยาวนะครับ Semiconductor ก็สามารถตอบโจทย์การลงทุนระยะยาวได้เช่นกันนะครับจากปัจจัยพื้นฐาน เรื่องของ Digital Transformation แล้วก็กระแส AI ที่มี demand จริงนะครับในการสั่งในด้านคำสั่งซื้อนะครับ Semiconductor ทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่าลืมครับจัดพอร์ตการลงทุนแล้วก็คอยติดตามการลงทุนนะครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับสำหรับวันนี้ก็คือฉายภาพการลงทุนได้ครบถ้วนมากแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำแล้วก็ความรู้ดีๆนะครับที่นำมาฝากนักลงทุนหวังว่าโอกาสหน้าเนี่ยเราจะมีโอกาสได้คุยกันถึงสินทรัพย์อื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณภูดินันท์จาก SCB มากครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับขอบคุณครับน้องเช็คครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านครับ
ครับ ครับก็วันนี้นะครับทาง SCB AM นะครับก็นำมาฝากให้เราทั้งหมด3กองนะครับกองแรกนะครับก็คือ SCB LEQ นะครับเป็นกอง Low Vol ครับและก็กองที่2นะครับก็คือกอง SCB Digi ครับกองที่3ก็คือ SCB Semiconductor นะครับก็สำหรับนักลงทุนที่สนใจ3กองนี้นะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @wealthrepublic มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ครับแล้วก็คุณภูดินันท์นะครับก็มองว่าการจัดพอร์ตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากทาง Wealth Republic ก็มองว่าการจัดพอร์ตเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากแต่ว่าการจัดพอร์ตของแต่ละคนแต่ละบุคคลนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปครับเพราะว่าความสามารถในการรับความเสี่ยงระยะเวลาการลงทุนเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปทาง Wealth Republic นะครับก็มีเป็นตัวช่วยครับที่จะช่วยจัดพอร์ตให้กับนักลงทุนตามเป้าหมายที่ต้องการครับก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @wealthrepublic นะครับหรือว่านักลงทุนที่มีพอร์ตอยู่แล้วนะครับก็อยากให้รวบรวมนะครับแล้วก็จัดพอร์ตสัดส่วนการลงทุนครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ครบถ้วนครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ถ้าชอบข้อมูลนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับแล้วก็อาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับทุกวันศุกร์ บ่ายโมงครึ่งติดตามได้ที่ Wealth Republic Live วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้ว ที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ต ก็สามารถแอดไลน์มาที่ @Wealth Republic หรือว่าสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า 30 ปี และเรายังให้บริการแบบ One Stop Service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ